ว่าชิต้าเชย
もしもしリカちゃん、お風呂掃除お願いね。
Chelsea จ๋า เคลลี่กับมอลลี่จะมารับแล้วนะจ๊ะ Chelsea เตรียมพร้อมหรือยัง Chelsea เตรียมพร้อมแล้วค่ะ โอเค ดีมากเลยจ้ะ งั้นก็รอเพื่อนๆมานะจ๊ะ Chelsea เพื่อนมาแล้วแน่เลย ไปเปิดประตูให้เพื่อนหน่อยสิ โอ้โห พี่บาร์บี้ทำไมทำอาหารได้อย่างนี้อะคะ งั้นเดี๋ยว Chelsea กลับมากินนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไปกันเลย ไปเร็ว ลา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  วันนี้ทำอาหารสุดฝีมือเลย Chelsea กลับมาต้องดีใจแน่ๆเลย Chelsea ต้องอยากกินมากๆแน่เลย มีทั้งสปาเกตตี้ของโปรด เนยแข็ง ผลไม้ต่างๆ แล้วก็เค้กที่ขาดไม่ได้เลย เกือบลืมแน่ เรามีของขวัญเซอร์ไพรส์เด็กๆด้วย เด็กๆไปเที่ยวกลับมาต้องดีใจแน่ๆเลย อันแรกก็เป็นของเคลลี่ อันต่อไปก็ของ Chelsea และกล่องสุดท้ายก็ของมอลลี่ ส่วนนี้เจ้าแมวน้อย Chelsea ร้องอยากเลี้ยงแมวมานานแล้ว สมหวังแล้วล่ะ เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กอยู่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเจ้าของเจ้ากลับมาก่อน ส่วนเราไปเตรียมจัดปาร์ตี้ต่อดีกว่า อย่าต้องรีบดูดฝุ่นซะแล้ว เดี๋ยว Chelsea กับเพื่อนๆจะกลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะพี่บาร์บี้
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะเด็กๆ เหนื่อยไหมจ๊ะ เป็นยังไงสนุกไหม
สนุกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเหนื่อยมากๆเลย
แล้วหิวข้าวกันหรือยังจ๊ะ
ยังไม่หิวเลยค่ะ เพราะว่าที่งานมีของกินตลอดเลย หนูขอไปเล่นได้ไหมคะพี่บาร์บี้ หนูยังไม่หิวข้าวเลย
โอเคจ้า
ว้าว ของขวัญเยอะแยะเลย อยากได้อยากได้
ได้สิจ้า พี่เตรียมไว้ทุกคนเลย
เย้เย้เย้
แต่ว่าเด็กๆจะต้องตอบคำถามพี่มาก่อนนะจ๊ะ ว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้โห สบายมากๆเลยค่ะ เด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นค
เด็กไทยใส่ใจศึกษา พาชาติมั่นค
ง
ง
เย้
เด็กๆเก่งมากเลยจ้า งั้นเลือกของขวัญได้เลยนะจ๊ะ
เย้
Chelsea จ๊ะ พี่มีของขวัญสุดพิเศษมาให้ด้วยนะ สำหรับเด็กที่สอบได้คะแนนเต็ม Chelsea ขึ้นไปดูบนห้องนอนเลยจ้า
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ ว้าว แมว เจ้าแมวน่ารักจังเลย อย่าดื้ออย่าซนนะ พี่บาร์บี้ พี่บาร์บี้ พี่บาร์บี้ซื้อแมวมาให้ Chelsea จริงๆเหรอคะ
น้อง Chelsea จ๊ะ พี่ซื้อแมวให้ Chelsea แล้ว Chelsea จะต้องรักและดูแลเอาใจใส่แมวตัวนี้อย่างดีนะจ๊ะ อย่าทิ้งทิ้งขว้างๆ แมวมีชีวิตมีจิตใจ
โอเคค่ะ หนูสัญญาเลยค่ะ ว่าหนูจะดูแลแมวตัวนี้อย่างดี พี่บาร์บี้ใจดีที่สุดเลย
จ้า น้องรัก
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาปูหูพัดตอนเถอะบ๊ายบาย
สีชมพูน่ารักอ่ะ
แม่ถ่ายคุณแม่คงได้กินนะคะ
อืม กลิ่นชีสเค้กนี่แบบอื้อหืออร่อยแบบมันน่าอร่อย
ว่ามันหอมมาก เดี๋ยวเราไปดูโซนสกุชชี่